ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามโค้งสุดท้ายของพ่อศักดิ์มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้เนาะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้เฮาก็มาไปหาพ่อศักดิ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเพิ่นใดตัวดีตัวใดมาฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะเนาะค่ะ
แมนแมนบาดนี้มันก็อันบนนั่นละบาดนี้ก็มาเขียนล่างน้ำ
โอ้มาเอาใส่ลาย
เออ
ใส่ล่างน้ำบนนี้เขียนไหมบน
<coughs> ใส่ล่างน้ำ บน ล่างบน บนก็ สาม
<laughs> บอกไม่ไม่
สามเจ็ด สามแปด สามเก้า
สามแปดมาอีกอยู่บ่พ่อ
มันแต่ว่าก็ซื้อไว้แล้วเด้น้ำพอยเนี่ยก็มาขืน วันมือว่านก็ไปซื้อ
โอ้ คือจะเอามาคืนหมดแล้ว
มาซื้อมือว่านก็ซื้อไว้แล้วนี่
เอาขึ้นบนขึ้นเห็นลายตัวเนี่ยมักสุดเอามักสุดมักสุดขีดเส้นใต้ในมักสุด
สามเจ็ด ตัวนี้ก็มาคือก็บ่ปานใดแต่ว่าตัวนี้ล่ะนี่
โอ้มักแห้ง
เออสามเจ็ด
สามเจ็ดมักแห้งล่างนี้พ่อ มักเด้เอาเอาเน้นเน้น
ล่างกับพ่อๆกันมันจะลงไปท่อกันนี่ ล่างลงไปท่อกันนี่
ลงตัวจักแสน
ตัวละ
ห้าแสน
หมื่นตัวละหมื่น ตัวละหมื่น
คือบ่เล่นฮอดตัวละห้าแสนคือเก่างวดนี่
เนาะ มันมันล้อมล้อหมากมันก็ล้อมล้อ
บ่
หมากล้อมล้อสิไปลงจังใดตัวละแสน
เขาเขาคืนบ่เขาคืน
เขาขึ้นแล้วตัวนี้ก็
โอ้เขาคืนก็เลยบ่เอาซ้ำ
ตัวนี้ก็ขึ้นแล้วก็เสียเสียน
ก็เลยได้ตัวละหมื่น
เสียเสียนไปลงแล้วตัวละหมื่นแต่ว่า
เอาเน้นล่างให้แน่พ่อ
ล่างนี่ <coughs> บ่เน้น
บ่เน้นจังไดมีสามคู่หนึ่งเด้นี่
ล่างบ่เน้นบ่เล่นล่าง
กลับพร้อมตัวนี้ล่าง
กลับพร้อม
บนกลับบ่
บนบ่ได้กลับ
ตรงตรงยิ่งตรง
นี่ใส่ตรงเพราะว่าใส่เกียรเม็ดเดียวล่างเลยบ่ บ่ได้อ่า
โอ้ สามเจ็ด
แมนสามเกียรเอาใส่เบิดสาม
จังสีมันมานำกันได้ยินบ่สามเก้า
บ่บ่บ่
บ่คือมีซั่นน่ะคือว่ามักร่อง
เอาอันนี้บนอันนี้บน
โอ้
อันนี้ล่างเออนั่นล่างนี่
โอ้อันนี้เลขล่าง โอ้
สามสี่เก้าเอาไปใส่หกเจ็ดแปดตัด หกนี้ตัดแปดนี้ยัง
แปดกับหกนี่ดับแม่นบ่นี่
เจ็ด ยัง
มิดซีรีเลย
แมนเจ็ดเม็ดเดียว
โอ้แสดงว่าล่างมีเจ็ด
แมนนี่เจ็ดตัวตัวนี้บ่ผิดจักเทีย
โอ้
งวดก้อนนี่ก็ หก เจ็ดแปดล่าง
มาหนึ่งตัวบ่
มาหนึ่งตัวนั่นดิมาสองก็ได้ แต่ถ้ามันสิมาดอก
โอ
นั่นดิมันก็ยังมาแปดเดียวมัน
้ โอ้หนึ่งมาแปด
เนี่ย เออผ่านไปแล้วนี่
โอ้เมื่อกี้แปดสามเนาะ
<coughs> แมน
หัวที่ผ่านมา
เออนั่นอันนี้
โอ้งวันนี้พอได้มาหกเจ็ดแปดคือเก่า
หกหกเจ็ดแปดคือเขา
แต่ว่าหกกับแปดนี่ดับ
แมนหกกับแปดดับ
ก็เลยเหลือเด่นเด่นเจ็ดเอาคันวิ่งบนนี้วิ่งตัวใดพอ
เด่นเจ็ด วิ่งสาม
สามบอกมา
สามคือเก้าสามตัวเก้า วิ่งบนกับสามตัวเก้าเสียวถ้าสามนี่
พอได้เลขติดมาตัวใดเนี่ยนี่บน
เลขบนเป็นเลขติดเลขสิบซะด้วย
เลขหลักสิบบอก
สามสี่ ห้า หก เจ็ด สิบ บน
โอ้หลักสิบบน
แม่นหลักสิบบนนี่
โอ้ได้สามสี่ห้าหกเจ็ด
เออเออนะ สามสี่ห้าหกเจ็ด
บันนี้คือมีแต่สามล้วนแสดงว่าซุ่มนี้ตัดถิ่ม
เออวิ่งสามบ่ได้บ่ได้ตัดมันสิมากกระจังบ่ตัด
สี่ห้าหกเจ็ดนี่ไหม
บ่ตัดจากตัวเพราะว่ามัน <coughs> มันมีสูตรของเขามันก็เลยวิ่งสาม
โอ้วิ่งสาม
ศูนย์หนึ่งสาม <coughs> เดี๋ยวได้จื้อบ่ได้จื้อบ่ได้ ต้องเปิดดูตำรา
ต้องเปิดตำราเนาะพอเนาะ
เปิดดูตำรา <coughs> เปิดดูตำราบ่เห็นซ้ำ
อิหยังปู
บ่เห็นซ้ำ เอาอันนี้กันเรามาใส่ถุง
อิหยังกับปู
เปิดดู เปิดดูตำรา
โอ้พระพิฆเนศ
<coughs> เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว สามกับสี่ สองกับสามนี่ไม่ผิดนี่
แล้วอยากซื้อยาให้
เก้ากับสาม วิ่งสาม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  เอามาใส่สี่ห้า นี่ก็ว่าผิดนี่
ตำรวจตัวที่ที่ขับรถเก๋งนั่น
บาดนี้
อืม
บาดนี้ สามสี่บ่ได้
อันนี้ล่ะ
สามสี่บ่ได้มันสิเป็นบนเป็นล่างยอนี่เลยวิ่ง
โอ้
ตำรวจที่
เลยเป็นจังสี่ มันสิเป็นบนทั้งบนทั้งล่างบ่ยอนี่
โอ้
สามห้า ห้าสาม ตัวหนึ่ง
โอ้
ตัวนี้จังมัด
มันมีโอกาสมาได้บ่
ได้
สามหานี่
ได้นี่เด็กนี่เด็ก
โอ้
สามสี่นี่คือ สามสี่สี่สามนี่คือ ตัดหนีตัดหนี
อืมแต่ทีมแล้ว
นี่ ตัดทิ้งแล้ว
ก็คือสามหาหาสามยังมีโอกาสมาได้
แมนแมน มีโอกาสมาได้
บนล่างนะพ่อ
เออ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะคะอันนี้ของพ่อศักดิ์นะคะโค้งสุดท้าย
เพอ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 ตัว เพอเพอตัวเก่าเลยสามห้าตัวเก่า
นะคะ เพอเพอมาตัวเก่าเลยบ่พ่อ
เพอเพอสามห้าตัวเก่า
ห่วย สิมาดูพ่อป่านสามแปดใช่บ่
เอ้ยมันเฮ็ดได้จังสัน
โอ้ตามสูตรนะพ่อเนาะ
ต้องมาจังสัน เฮ็ดได้จังสันต้องมาจังสัน
แคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้องคะ บนกับล่างนะคะ เนาะอันนี้
เออแต่บนหนักบนหนักบน
พ่อซักว่านักบนนะคะ เนาะพ่อซักมั่นใจบนพ่อมั่นใจบนร้ายก็ล่างนั่นบ่นี่
แม่นแม่นแม่นื
อ มพ่อซักมั่นใจบนร้ายก็ล่างนะคะ พี่น้อง อันนี้ล่างสามเจ็ดเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ
มาทำงานมา
อันนี้บนสามเจ็ดสามแปดสามเก้าไม่ต้องกลับเด้อนี่ แต่ว่าล่างพ่อซักให้กลับน้ำนะคะ แต่ว่าบนนี้บ่ต้องกลับเด้อค่ะพี่น้อง
ล่างกลับล่างกลับด้วย
ล่างนี่กลับน้ำบนบ่กลับนะคะ พ่อซักมักสุดนะคะ ก็คือสามเจ็ดเนาะพี่น้อง ว่าสิเล่นตัวละหาแสนพ่อซักว่าเดี๋ยวได้ตัวละหมื่นนะคะ พี่น้องก็เพิ่นบ่ขายให้
อ่ะเขาเขียนไปแล้ว
ค่ะ อันสามเก้านี่ได้จักแสนพ่อซื้อได้อยู่บ่
สามเก้าก็ได้ สองหมื่นปั่นกันก็พอตู้นั่นรถ
โอ้สามเก้านี่คันได้ได้สองหมื่น
ได้หมื่นเดียว
โอ้ได้หมื่นเดียว
แบ่งก็พอตู้
โอ้คันได้ได้หมื่นเดียว ประทางคือว่าซื้อตัวละหาแสน <laughs> เดี๋ยวตัวละหมื่น
ผลสุดท้ายก็ ล้มล้อไป
ค่ะ
ล้มล้อไปเรื่อยๆตัวนั้น
นะคะสามเก้านี่ร่องนะตัวร่องสามเจ็ดเนาะภาษากมากคือกันแต่ว่าเห็นบ่มักซอสามเจ็ดเล่นไว้ตัวละหาแสนไปนี่พี่น้องได้เรียกตัวละหมื่น <laughs> คือเจ้าว่าขายให้นะคะพ่อซัก นะคะเพิ่นก็มั่นใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะกะพี่น้องมักกะแคปหน้าจอไปได้นะคะ โอ้ซื้อมาแต่วันที่สองบ่พอ ปา
คือมันคนเขียนคนนี้อย่างเดียว
ด เลขออกก็ซื้อเลยตัวนี้คิดได้ซื้อเลยตัวนี้
เออ มันมันสิคือสามห้า
ค่ะ
ศูนย์ห้าสองห้างวดน่ะ
โอ
งวดที่แล้ว
้
บ่ลงบาดนี้มันลงเขาก็บ่ให้
โอ้มาลงเขากับว่าให้อันนี้เพิ่นว่าสามหาหาสามอาจสีมาได้นะพี่น้องอาจสิเป็นตัวเก่าได้เนาะค่ะเนาะขันมาคือมาตัวเก่าไปเรื่อยนะคะ แล้วพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ของพ่อศักดิ์เนาะ มาเบิ่งเลขของปูน้ำพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะ ของปูบนเด้อค่ะนี่
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆจากพ่อศักดิ์เนาะค่ะเซียนศักดิ์เด้อค่ะพี่น้องเด้อมาฝากมาตอนเนาะค่ะ สำหรับเลขลางพ่อศักดิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขลาง มีสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะมีสี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็มีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็สำหรับเลขบนเนาะค่ะพี่น้องเลขบนเนาะค่ะก็สิมีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขที่ติดมีแต่ติดแต่สามแต่เจ็ดแต่แปดนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเนาะค่ะหลัก สิบบนเนาะค่ะหลักสิบบนมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดนะคะพี่น้องหลักสิบบนนะคะมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดนะคะพี่น้องเด้อ แล้วก็เลขสามตัวเนาะค่ะ ก็มีศูนย์หนึ่งสามเนาะค่ะของเพิ่นแล้วก็สามสี่สองสาม เก้าสาม สี่ห้าเนาะค่ะ แล้วก็สิมีอีกอย่างหนึ่งก็สิเป็นตัวเน้นเพิ่นนี่เนาะค่ะเนาะสามห้าห้าสามนี่ค่ะ ล่างบนเนาะค่ะเพิ่นย่านมันมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็จังใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่ามักบ่ถ้ามักก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มไปโลดเนาะค่ะ ตัวที่เพิ่นมักบนอีหลีนี่คือตัวเน้นตัวหนักเพิ่นมาเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องก็สิเป็น ที่ขีดเครื่องหมายถูกไว้นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องสามเจ็ดสามแปดสามเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปพิจารณาก่อนลงทุนเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับทางช่องก็เป็นสื่อกลางหรือว่า เสนอแนะแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ค่อยไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าสั่งจองลอตเตอรี่หยิบลอตเตอรี่ไว้รุ่นเนาะค่ะ รางวัลที่หนึ่งนี่ก็สิเป็นของพี่น้องเนาะค่ะงวดต่อมาเนี่ยเนาะค่ะคือสำหรับมื้อนี้แหละค่ะพี่น้องบ่แม่นงวดต่อมาเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะเว้าผิด สำหรับตอนบ่ายมื้อนี้ก็สิได้ใช้โยใช้โยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ ก็ให้โชคๆมันๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับเลขสามเจ็ดสามแปดนี่ก็เป็นเลขที่งดงามกับสามห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งว่ามันสิมาได้เบิดปีอีหลีบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะถูกผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องหลายๆสำนักเวลาเฮาซื้อบางเทื่อมันอาจสิบ่ถูกหรือว่ามันสิถูกเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็บ่แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะคะแอดก็ขอให้โชคให้หมานทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะที่มาซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านเด้อค่ะ เป็น ของขวัญส่งท้าย ปีเก่าเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่สามสิบมื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นส่งท้ายปีเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้งวดสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านถือหวยสามตัวตรงเนาะค่ะ แล้วก็ถือรางวัลที่หนึ่งพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะมื้อแลงบ่ายสามบ่ายสี่โมงมาเฮาก็สิได้ไปขึ้นเงินพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเพิ่นสิแบ่งให้เฮาหรือบ่แบ่งมื้อนี้ล่ะฮู้กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ว่าเพิ่นสิแบ่งให้เฮาหรือบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าแบ่งเฮาก็สิได้ไปขึ้นรางวัลนำกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะขึ้นเงินนำกันเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ายสี่โมงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายทุกๆท่านที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะมาให้กำลังใจทางช่องเนาะค่ะทางช่องก็ ส่งท้ายปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะเด้อคำว่าจนก็อย่าได้มีแก่ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยเนาะค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้ให้ถึกสามตัวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ